เล่นแบบนี้กันนะคะไปกันต่อค่ะ เอือเอือ มันจะไม่ สวยเหมือนที่ทุกคน รู้หรอกอันนี้พี่ซูมเข้าไปในหน้านะอุ้ย พี่ซูมหน้าเข้าไปนะคะ เอาพี่ตาย <laughs> ไม่ตาย เอาใหม่ไม่เป็นไรตอนนี้เอ้ยเอาใหม่ ทุกคนคะเราก็จะมารีวิวเกมนี้นะคะเกมที่ยากที่สุดไม่มีใครชนะเกมนี้ได้อย่างแน่นอน เราต้องรอให้ไฟเขียวก่อน มันไม่มีไฟเหลืองนะทุกคนนะเมื่อนะ มีคนตั้งชื่อพศวีด้วยแต่ไม่รู้เขาอยู่ไหน ตอนนี้พี่อยู่กลางทางนะคะเพราะว่าไฟแดงแล้วมันก็ห้ามไปถ้าไปมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นี่นี่นี่ โอเคเราก็ไปทีละนิดทีละนิด เออพศวีน่าจะออกแมปไปแล้วมั้ง พี่ก็สงสัยว่าพศวีหายไปไหน มีคนตั้งชื่อว่าวงบาทุกคน เชื่อพี่กันหน่อยนะ เอือ เอือเอือโอเค นี่เราจะไม่ตายนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าคือแดง แต่ไปเขียว เขียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนไม่ร่วง ไม่เป็นไรร่วงไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ พี่มันเก่งพี่มันเซียน พี่ไม่เซียนหรอกพี่กามา ก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ปิด ไอ้ เฮ้ยพี่เกือบตายเฮ้ยใครเป็นใครตายกูอยู่ข้างๆพี่ด้วยพี่ตกใจหมดเลยใครพี่คิดว่าพี่ตาย พี่ก็พี่ก็คิดว่าใครตายคิดว่าพี่ตายเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆพี่มาก ทุกคนแดงแล้วอ่ะแบบไม่อยากให้มันมีไฟแดงอ่ะทุกคนดูดิมันยากมาก ไปไปกันต่อ เอ้ย อุ้ยอุ้ยไฟแดงไฟแดง ไฟเขียวมันติดบาทุกคนอ๋อนี่ไง ใช่ป่ะมันอะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ยหยุดนิ่งไว้ นิ่งไว้ห้ามขยับนะ ทุกคนตอนนี้มันเร็วมากเฮ้ย ตอนนี้อุ้ยอุ้ย ตอนนี้อุ้ย อุ้ย เอ้าทำไมพี่ตายอ่ะเมื่อกี้ไฟเขียวใช่ไหมทุกคน โกงว่ะเนาะ ไม่เป็นไรพี่เริ่มใหม่ก็ได้วะ สู้ก็ได้อุ้ย พอสวีอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้พี่ไม่รู้ชื่อพี่เลยพี่ขอรีบไปก่อนอีก ไฟแดงว่ะพี่ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ ไปกันต่อ เออ อ๋อน้องๆถามไหมล่ะว่าวันหยุดพี่ไปไหนรู้ไหมพี่ก็อยู่บ้านของพี่แหละถ้าพี่อะอยู่ถ้าพ่อพี่ไม่ได้อยู่อะพี่ พี่ต้องนี่ด้วยพี่ต้องอยู่คนเดียวเฮ้ยพี่ไม่พี่ต้องไปอยู่กับแม่ทุกคนแล้วพี่ก็ไลฟ์สดไม่ได้นะเฮ้ยพี่ก็ทำช่องแม่ของพี่ไม่ได้นะสิ ไอ้ ตายแน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชึบ ปึ๊บ ปิดไลฟ์ก่อนนะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยพี่ร่วงอ่ะทุกคนพี่ปิดไลฟ์ก่อน